ท่านสาธุชนมุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้เป็นตอนที่แปดขรรายการหน,นีนรกก่อนจะพูดถึงอย่างอื่นก็าข,ขอย้ำไว้ก่อนเพราะกว่าจะฟังแต่ละตอนก็หลายวันวิธีการหน,นีนรกจริงๆเป็นของไม่ยากแค่ใชอารมณ์ตัดสัญญาณสามประการเท่านั้น สามโยศสามระการมีความรู้สึกว่าข้อที่หนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันจะไม่ตายหรือไม่คิดถึงความตายเช่นเลยข้อสองไม่ยอมเชื่อเรื่องเริ่มใสนับถือพระพุทธเจ้าพ,พระธรรมละพระอริยสงฆ์ข้อที่สามไม่ยอมทําความดีสร้างในความชั่วห้าประการคือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกรรมพุทโธสาวาตด,ดึงสุราดมีไร ถ้าจะสมาทานสิ่งกันบ้างก็สมาทานแบบเสียไม่ได้หรือว่าสมาทานเป็นประเพณีเพราะว่าปานากระปานาตามพระเป็นต้นอย่างนี้การสมาทานแบบนั้นไม่เป็นผลตกอยู่ภายใต้อำนาจของสัญโยน์คือร้อยรัตบรรดาเต็นพุทธบริษัทให้ตกอบายภูมิ พระพุทธเจา้าทรงตรัสว่าถ้าไม่ต้องการลงอบายภูมมีนรกเป็นต้นก้อนห,หนึ่งมีความรู้สึกไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตายแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะตายเมื่อไหร่ให้คิดว่ามันอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอแล้วก็สร้างความดีคือยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นีิพึง่งถ้ายึดไว้อย่างนี้เมื่อไหร่ตายแล้วเมื่อไหร่ไม่ลงนรก ถ้าก็ยังไม่แน่นอนนักชาตินี้ไม่ลงชาตินาจะลงก็ได้ต่อไปก็ทรงสินห้บริสุทธิ์เท่านี้แหละบรรดาเทพธิดบริษัทอง,ง,งบบค์สมเด็จพระทรง์สบัดอิสภาพจัดว่าไม่มีทางลวงอบยภูมิเลยจะไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสเกิดเป็นสัตวนรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน หากว่าท่านจะต้องเกิดอีกกี่ชาติก็ตามแดนทั้งสี่ประการนี้จะไม่ยอมลงเด็ดขาดแดนที่หยยบไว้ก็คือหนึ่งสีเลนะสุกติันติท่านจะมีแต่ความสุขถ้าเป็นมนุษย์จะเป็นมนุษย์ที่มีความสุขไม่อย่างนั้นก็เป็นเทวดาหรือพรหมสีเลนะโพก,ก็สมถานจะเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็มีทิปปสมบัติมาก ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนร่ำรวยมีที่ประสมบะมีมีพวกสสมบัติมากคืีเป็นคนรวยสีเลนน,นี้ผู้ตียงยันติในที่สุดท่านก็จะมีแต่ความสุขมากกว่าความทุกข์ความทุกข์กจะมีบ้างก็เล็กน้อยแค่การห้ามมันเจ็บมันป่วยเท่านั้นการปฏิบัติอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทุกคนบอกว่าไม่ต้องการลงนรก ต้คอยมีกําลังใจจริงๆสามารถจะพ้นรกได้จริงเสริมหรับตอนที่สิบนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะขอพูดถึงอานิสงส์สักหน่อยเพราะว่ากำหนดสิบข้อที่สพูดปดพูดคำหยาพูดส่อเสียดเพื่อเจอือเหลวไหลยังไม่ได้กล่าวถึงอนิสง์ การไม่ดื่มสุราไม่ไรยังไม่ได้พกล่าวถึงอน,นิสงส์ในการเว้นากคิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นยังไม่ได้พูดถึงอน,นิสงส์แต่ก็ยังพูดอน,นิสงส์ย่อๆพอจําได้ไง่ายๆการที่ท่านมีวาจาดีหนึ่งไม่พูดปดสองไม่พูดกำยาบไปเครื่องสะเทือนใจของบุคคลผู้รับฟัง สี่ไม่พูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมเขาแตกเรากันห้าไม่พูดวาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์พูดแต่ประจาที่เป็นประโยชน์คือกลับมารรพูดใหม่คนหนึ่งพูดแต่ความเป็นจริงสองพูดวาจาอ่อนหวานไม่ที่ชอบใจเขาบุคคลผู้รับฟัง <c oughs> และก็สามพูดแต่เขาก่อเกิดความรักสึ่งละกัน,น,กนไม่แตกความสามัคคี เรื่อสี่พูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์ถ้าบรรดารรท่นนานพุทธบริษัทท่านใดสามารถใช้วาจาทั้งสีร่ระการนี้ให้ขึ้นใจจะไปในสถานที่ใดจะอยู่ที่ไหนก็ตามเราก็จะพูดแต่ความเป็นจริงใช้าวาจาเพื่อนที่รักเขาบุคคลผู้รับฟังแล้วเวลาจะพูดไปใครเขา ยุแยนแต่แข่งแสกันแล้วมายุเราส่งข่าวบอกว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้คิดร้ายเราจะเราต้องใช้ปัญญาอย่าเพิ่งเชื่ออย่าคล้อยตามไปตามเขาและเราก็จะไม่พูดวาจาเช่นนั้นวาจาใดาที่เป็นปัจจัยคนแตกเรากันเราไม่พูดพูดในเขามีแต่ความรักกันสามัคคีกันกลมเกลียวกันและวาจารประเภทใดพูดไปแล้วไม่มีประโยชน์ เราจะไม่พูดวาจานั้นพูดเฉพาะวาจาที่มีประโยชน์โดยเฉพาะเมื่อท่านทั้งหลายใช้วาจาทัระการนี้ได้เป็นปกติอย่างนี้อาตมาขอยืนยันว่าในชาติปัจจุบันนี้ไม่ต้องชาตินาทุกท่านมีวาจาเป็นทิพมีเสียงเป็นทิพ คำว่าทิพย์ท่านแปลว่ายัางไงก็ช่างเถอะแต่คําว่าทิพย์โดขึ้นแล้วที่ไหนคนนั่นก็ชอบใจอย่างมีร่างกายเป็นทิพย์คนก็ชอบมีเครื่องบรรดับเป็นทิพย์คนก็ชอบมีที่อยู่เป็นทิพย์คนก็ชอบก็โรงความวาจาท่านเป็นวาจาดีเป็นวาจาทิพย์จะไปคุยกับใครที่ไหน จะออกปากขอความช่วยเหลือบุคคลใดจะไม่มีใครเขารังเกียเลยท่านจะคุยกับใครที่ไหนจะไม่มีใครเบื่อหน่ายมีคนมีแต่คนหวังดีชอบใจในวาจาของท่านกรงความว่าคนประเภทนี้ก็มีวาจาเหมือนวาจาทิศพูดเป็นที่ถูกใจคนผลที่จะได้รับก็คือเรามีความสุข จะออกปากขอความช่วยเหลือกับใครสักครั้งหนึ่งไม่ต้องวิตกกังวลหวังว่าได้ทันทีทันใดทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราพูดที่ไหนใครเขาก็เชื่อพูดที่ไหนใครเขาก็ชอบใจพูดที่ไหนก็มีแต่คนรักกันกลมเกี่ยวกันพูดที่ไหนก็มีแต่ประโยชน์ไม่กล่าววาจาที่เป็นโทษจะเกิดกับใคร ต่การที่เราพูดดีให้เขาบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายเขาก็พูดดีกับเราถ้าเราด่าเขาเขาก็ด่าเราอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นขอบรรดาแต่พุทธศาสนิกชน <c oughs> ทราบถึงอานิสงส์ปัจจุบันว่าท่านจะมีความสุขพระวาจาของท่านถ้าตายจากโลกนี้ไปแล้วไม่ต้องห่วง <c oughs> อันสมทั้งหลายเหล่านี้จะเทวีขึ้นคูณเป็นแสนผลประโยชน์ที่มันได้คูณด้วยแสนเกิดชาติต่อไปต่อไปอันสมก็ใหญ่ขึ้นแค่แค่ดีนเสียงพูดดีเสียงร้องจากความเป็นเด็กคนก็รักแล้วอ่า <c oughs> นบรรดาญาโยมพุทธบริษัทคนจะสังเกตได้ ว่าคนบางคนยังยังไม่ทราบเขาพูดอะไรเลยเป็นแต่เพียงว่าได้ยินเสียงเขาพูดแววแววเสียงดังมาแต่ไกลเราชอบใจในเสียงเขาแล้ว <c oughs> อย่างนี้หวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทคงจะพบพบมาบ่อยๆคนประเภทนี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทในชาติก่อนเขาทรงความดีในการควบคุมวาจาของเขา แต่อาจจะควบคุมไม่ได้ตลอดการตลอดสมัยก็ได้สมัยใดที่อดิสงวาจาดีให้ผลเวลานั้นไปพูดกับคนใดก็ตามเขาเชื่อทุกประการแต่ว่าเรื่องของคนมันดาแต่พุทธศาสนิกชนคนเราเกิดมาแล้วนี่มันมีที่กุศลและอกุศลให้ผล เขาเกิดมาแต่ละชาติก็คงไม่พูดจริงไม่พูดดีเสมอไปในกลางการบางครั้งอาจจะมีกากรโกหกมดเท็จบ้างพูดวาจาหยาบไปบ้างอาจจะเผลอเข้าใจผิดคิดว่าเขาทะเลาะกันยุให้เขาแตกกันสินบบ้างบางครั้งก็เผลอพูดวาจาที่ไรประโยชน์อย่างนี้มันเป็นโทษ ถ้ากฎุ้งกรมประเภทนี้เข้ามาสนองเราเวลาที่เราเป็นคนตอนนั้นวาจาของเราไม่มีผลในการพูดเลยไปพูดกับใครใครก็ไม่อยากฟังมีแต่คนรังเกียจคนที่พูดแล้วรังเกียจมีคนรังเกียจหรือท่านนั้นหลายรังเกียจมีบ้างไหมเข้าใจว่ามีถ้าขนาดใดอริสงวาจาดีให้ผล ขณะนั้นทุกคนอยากฟังคำพูดของท่านนี่เป็นอเนกสงฆ์ของการโพูดดีเลิมมาบริการข้อดีสองด้านสุราจะเมไรพูดไปแล้วเรื่งการโทษของการเด่มสุราเดเมไรแต่คุณระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> เอากันชาตินี้ก็แล้วกัน <c oughs> ก็มีหลายท่านที่เคยเดิมสุราเป็นเมไรเป็นปกติ แล้วต่อมาขณะที่เดียวสุรารเมรไรอาตมาเคยพบเองได้ยินเห็นได้ยินเองได้เห็นเองมีคนรังเกียจเขาว่าเขากินคนกินเหล้าเมายาพูดไม่เป็นภาษาคนการประพฤติปฏิบัติก็เลวทรามไม่มีคนไม่มีใครอยากคบหาสมาคมที่เขาต้องคบบังก็คบด้วยความจำเป็น บางทีก็ใช้อำนาจความเมาอำนาจป่าเถื่อนความเมาเขา้าผสมทำให้เขาเกรงกลัวแต่เขาเกลียดเรียกว่าทั้งเกลียดทั้งกลัวท่าเพศนี้เป็นต้นแต่ว,ว่าพอบุคคลนั้นเลิกกินเหล้าเมายาในปัจจุบันนี้เยอะที่มาหาธรรมะก็มาก แล้วมีหลายท่านมารายงานให้ทราบที่ว่าหลายร้อยท่านไม่ใช่หลายท่นานเมื่อรายงานให้ทราบขออภัยนะไม่ได้โฆษณาขายหนังสือบอเพียงแค่อ่านประวัติพระพุทปานเล่มเดียวจบผมก็เลิกในการดื่มโุดาเมลัยทันทีข้อนี้บรรดาเป็นพุทธบริษัทที่เป็นสตรีให้บรบรุษ ถ้าพระเอิญสามีของท่านหรือพัญญาของท่านชอบดื่มสุราได้ไม่ไรก็จงอย่ามั่นใจว่าซื้อนังสือหลวงพ่อปานไหมเขาอ่านเขาจะเลิกดื่มสุราพี่พูดมานี้ไม่ใช่โคษนาขายหนังสือเล้วก็ไม่ขอยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าหลายร้อยท่านที่มารายงานเขารายงานบอกผมอ่านหนังสือหลวงพ่อปประปวัติหลวงพ่อปานจบ เท่านี้ผมเลิกดื่มสุรารเมไรทันทีที่เป็นอย่างนี้เพราะนางาอาศัยนัง,นงสือนองพ่อปานแล้วไปอะไรเป็นเหนตุอาตมาก็ต้องขอตอบว่าความดีของท่านพูนั้นเป็นเหตุการที่ท่านยังดื่มสุราเมีไรยอยู่มีความรู้สึกว่าการดื่มสุรารเมไรเป็นของดี ท,ทั้งที่มันทำลายทรัพย์สินทำลายศักดิ์ศรีท่านก็นยังว่าดีอยู่นั่นทางนี้พระอาคุศลไม่ใช่กรที่ทำไว้เข้าปนองใจท่านทำให้เห็นว่าความชั่วเป็นความดีแต่ว่าพอหยิบหนังสือหลวงพ่อปานขึ้นอ่านจบตอนนี้จะกกำลังอ่านไปอำนาจของกุศลแต่จิตเกิดขึ้นในขณะนั้น พอ,อดีกุศลเกิดขึ้นกุศลเก่าที่ทาไว้ในชาติก่อนก็จ่ออยู่แล้วทั้งสองอย่างนี้ผลของบุญและผลของบาปมันจ่ออยู่ข้างใจเราถ้าผลของบาปเข้ามาทับใจก่อนผลของบุญก็เข้ามาไม่ได้คอยอยู่ใกล้ใกล้ไม่ไกลนี่เพราะอ่านหนังสือดํานั้นเข้าชอบอกชอบใจเพลิดเพลินในหนังสือจิตเป็นกุศลน,น้อมเข้าไปหาจิตน้อมเข้าไปหามาหากุศล ถ้าจิตเป็นกุศลเกิดขึ้นมาอากุศลก็ต้องถอยเมื่ออากุศลถอยไปแล้กวกุศลใหม่ยังทรงยังคลองจิตอยู่กุศลเก่าก็ผสมทันทีตอนนี้จะเป็นกําลังใจของบรรดาต่พุทธบริษัทให้ตัดสินใจเลิกกานดื่มสุราดื่มสุราละเมียรทันทีเพราะบรรดาแต่พุทธบริษัทนหลายเข้าใจตามนี้นะ แต่อาการอย่างนี้ใจเป็นทุกคนอาตมาคิดว่าเป็นไปไม่ได้ฟังแล้วจะพากันมาซื้อหนังสือนุ่หอบปานมให้สามีและปัญญาอ่านที่ติสรุราและเมรัยถ้าเลิกไม่ได้จะมรรด่าอาตมาว่าโฆษณาขายหนังสือไม่เห็นจะเลิกได้เลยอันนี้ไม่ขอยืนยนันว่าเลิกได้นะต้องขอตอบว่ากุศลก็ท่านถอยไปกุศลใหม่ที่อา่านหนังสือเกิดขึ้นเกิดศรัทธา กุศลไกยเก่าที่นำมาที่ทำมาแล้วในชาติก่อนคอยอยู่แล้วเข้าผสมทันทีกุศลทั้งสองรายการนี้สองอันดับนี้เข้ามาประสานกันมีกำลังมากปีอกุศลให้ถอยหลังไปอากุศลก็หนีไปท่านยังตั้งใจเรื่อยก,กันจเต็มสุราดมีไรถ้าท่านมีอ่านหนังสือหลวงพ่อปานไม่อ่านถ้ากุศลใดๆไม่เกิดขึ้นกับใจอ่านกี่ร้อยเที่ยวกี่พันเล่มมันก็เลิกสุราดามีไรไม่ได้ บอกกันไว้ซะก่อนนีก,การไม่ดื่มสุราจะมีไรส,สติสัมปชัญญะก็สมบูรณ์แบบส,สตินึกไว้ว่าอะไรมันดีมันชั่วสัมปชัญญะรู้ตัวอะไรดีอะไรชั่วเลือกทำในความดีละความชั่วอันนี้เกิดขึ้นไหนหลังจากนั้นต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นก็มาหากุศลมาหากุศลคือกุศลใหญ่ เริ่มตั้งใจทําแต่ความดีความประมาทไม่มีในชีวิตจีก็คิดอย่างเดียวว่าอยากจะพ้นจากอบายภูมิมีนรกเป็นต้นถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่นพุทธศาสนิกชนความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายก็เกิดขึ้นพรอารมณ์เป็นกุศลให้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพ,พระธรรมพระอริยสงฆ์อารมณ์นี้ก็เกิดขึ้น การทรงสินห้ายบริสุทธิ์อารมณ์นี้ก็เกิดขึ้นจิตตั้งหวังไว้เพื่อนิพพานอารมณ์นี้ก็จะเกิดขึ้นถ้าอารมณ์ทั้งสี่ราการเกิดขึ้นมาใดบรรดาเทพุทธบริษัททั้งหลายและอารมณ์นั้นไม่สลายตัวขึ้นชื่อว่าบายคุณนาสีไม่มีกระทันแน่ในชาติต่อๆไปนี่ว่ากันถึงอะไรสงไม่ดื่มสุราจะมีไรเอาย่อๆมากน่าจะไม่ได้มันก็อาจจะมากไปหน่อย เรนนี้ว่าถึงอานิสงส์ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติเขางู้งคนอื่นใดมาเป็นข้อตนอารมณ์อย่างนี้สินทุกข้อดนบรรดาแทนพุทธบริษัทกำบนดสิพอดีก็ต้องมีธรรมะแท้ปัญญาดำธรรมะที่แท้กลับมาที่เราไม่ต้องหาเกิดขึ้นเองกับใจถ <c oughs> ่านอจะลองคิดดูว่าทำยังไงเราจรึงจะไม่คิดทั้งเหตุนั้น ทรัพสมบัติเขาคนอื่นเราไม่เคยมีแหวนเพชรเขามีแหวนเพชรมองแล้วก็ชอบใจ <c oughs> อเรื่องอยากจะได้แหวนเพชรมีอยู่แต่ก็แน่เชื่อในองค์สมเด็จพระบรมครูอยากได้แหวนเพชรแต่ไม่อยากได้จะขโมยเขาไม่ใช่โกงเขาไม่ใช่ยื้อแยงเขาอยากจะซื้อแหวนเพชรมาใช้ <c oughs> อยากจะหามันได้ดีทุนขอาตอนเองอย่างนี้ไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดทั้งศีลไม่ผิดทั้งกรรมหมดสิตอยากได้เพราะเห็นว่าสวยแต่ไม่ใช่อยากจะแย่งอยากจะซื้ออยากจะหาเงินซื้อมาเองอย่างนี้ใช้ได้อารมณ์มีอยู่เมื่อการอยากอการไม่อยากได้จิตของเขาอยากจะซื้อเองอย่างนี้อะไรไมันจะเกิดขึ้นบ้าง อะไรทาให้เกิดแบบนี้ก็ต้องตอบว่าธรรมะที่สิงอยู่ในใจเราเองอาจจะไม่สามารถทีเห็นไว้ก่อนได้นั่นก็คือเมตตาความรักกรุณาความสงสารสันโดษดยินดีเพราะทรัพบสินที่ตนหามาได้โดยชอบธรรมธรรมะทั้งสามรายการนี้ควบคู่กันมาตลอด สิงอยู่ในใจประจําใจท่านนานแล้วตัวท่านเองท่านอาจจะไม่ได้คิดท่านใจคิดแล้วไม่คิดก็าตามในเมื่อทรัพย์สมบัติเรื่องเงินทองอยู่ในกระเป๋าจะถือว่าเราเป็นคนไม่มีเงินไม่มีทองไม่ได้แต่ที่เราไม่รู้ว่าเรามีเงินมีทองเพราะเราลืมคดเราคืมคน้นเพื่อควานหาแลือพิจารณาลืมดูว่าในกระเป๋าเรามีอะไรบ้าง <c oughs> สมมติว่าท่านเป็นคนมีกำลังมากกว่าไปเจอคนที่มีกำลังอ่อนแอก,กว่ายังคนป่วยมากๆเพื่อเด็กตัวเ,วเล็กๆคลองสร้อยเพชรติดทับสวงเพชรมีจัน์เพชรมีแหวนเพชรทั้งหมดเป็นต้น มีในร่างกายหรือม,มีทรัพย์สินนั่นไหลแล้วคายเป็นแสนเป็นล้านอยู่ในร่างกายเราสามารถจะหยิบเอาต่อหน้าก็ได้รับหลังก็ได้ไม่ต้องรับหลังหยิบเอาต่อหน้าคนพวกนี้ก็ไม่สามารถจะต่อสู้เราได้ยิ่งเป็นคนป่วยไข้ไม่สมบายอย่างหนักยิ่งดีมากโอกาสที่ยับยั้งการกระทำของเราไม่ได้ เด็กเล็กๆก็ไม่สามารถจะต่อก่อนเราได้เราจะปลดเรื่องของปะเพภชนี้เสียมอะไรก็ได้แต่ว่าทําไมเราจรึงไม่ทำเห็นเข้ากันนึกคิดว่าเออคนป่วยคนนี้นะเขาป่วยอาการใกล้จะตายอยู่แล้วแต่ทว่าเขามีทรัพย์สมบัติมากน่าภูมิใจน่าดีใจ เด็กเล็กๆตนคนนี้เด็กแท้ๆแ,แต่ดีกว่าเรามีสมบัติมากขนาดนี้แต่แทนที่ยือ้อยั่งเราไม่เอาข้อนี้มีอะไรไปเป็นเบื้องต้นมีสันโดษธรรมะที่มีความสำคัญข้อหนึ่งคือสันโดษประจำใจท่านอยู่แล้วก็มีความรู้สึกนึกคิดว่านี่มันเป็นสมบัติของเขา เราไม่ควรจะยื้อยางเอาและจิตใจก็ไม่อยากได้เสียด้วยถ้าบังเอิญมัเห็นว่าสวยก็มีจิตเมตตาความรักคิดว่าถ้าเร,เราแย่งเอาไปเมื่อไรก็ได้แต่ไม่ควรแย่งมาทรัพย์สมบัติของเขาเรากให้เพื่อความรักหรือถ้าเราไม่เคยรักเขาไม่เคยสร้างความดีแก่เราก็มีความสงสารว่าคนป่วยขนาดนี้ถ้าเราเข้าไปแย่ง เขาจะเสียกําลังใจเพราะเสียของดีไม่ดีไม่ตายายาการป่วยในการก่อนที่เป็นมาตายเพราะความเสียใจที่เราแย่งของทำไมเห็นว่าเด็กที่ระคับประคองซัพ์สมบัติมากแบบนั้นที่เราไม่ทําถ้าเราไม่เคยรักมาแล้วก็สงสารว่าเธอเป็นเด็กไม่สามารถจะหาสมบัติอย่างนี้ได้โดยตัวเองต้องอาศัยผู้ใหญ่หาให้ ถ้าเราไปยื้อย่างเธอเขาอย่างนี้ใซเธอก็จะเสียกำลับบงใจดีไม่ดีก็ตายได้เลยกรวมความว่าที่ที่เราไม่ทำเพราะความดีคืออริยทรัพย์ฝังใจเราอยู่แต่เราอาจจะไม่รู้ว่าเราเป็นคนดีก็ได้นี่เป็นอันิสงส์บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายถ้าเราเว้นการไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติขอาบอคุคคลใดโดยไม่ชอบทำเป็นการอยากได้นะ ทรัพส,บสมบัติของเขาเราไม่อยากได้เราต้องการอย่างเดียวเห็นก็มีดีอะไรเราจะทําอย่างนั้นให้ปรากฏอย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมทุกค์ทรงสรรเสริญว่าเป็นคนดีและเจตนาดวงนี้ของรนดาท่านพุทธบริษัทก็จะสําเร็จผลมันจะช้าหรือเร็วอยู่ที่ท่านเราตั้งใจอยากจะได้ทรัพสมบัติอย่างนี้บ้าง เราจะหาด้วยกําลังร่างกายปัญญาของเราเองถ้าทนทรย์ของเราเองก็ถือว่าตั้งใจหาด้วยกําลังของความเพียรพระพุทธเจ้ากล่าวว่าวิทดเยณทุกขมกเจติโุคนจะล่วงทุกได้เพราะความเพียรอันนี้เป็นความดีของบรรดาเทพุทธบริษัทเป็นว่าอาิสงสงที่เพิ่งได้บรรดาเทพุทธบริษัททั้งหลายในชาติต่อไปท่านจะหาไฟไม่ใบของท่านไม่ได้เลย ไฟบันยะชอดในบ้านของท่านได้กี่ครั้งกี่วาระมันก็ไม่ไ,มไมหมขึ้นมาได้บางครัง้งบางคราวไฟไม่ชอดแต่คนมาจุดบ้านเอาน้ำมันมาราดอย่างนี้ไฟก็ไม่ลามไปติดอะไรคิดว่าการอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษสัททั้งหลายคงจะเห็นได้ยินข่าวมาแล้วบางบ้านไฟชอดนิดเดียวไฟลุกพึบไฟไหม้บ้านหมด บางบ้านไฟฟ้าช็อตลามแปบแบบแปบแบไฟลุกเป็นกระกลายเขียวไฟตลอดสายฝาไฟฟ้า,ฟาสายไฟฟ้าที่มีในบ้านแต่ไม่ยอมไหมอะไรเลยอย่างนี้ก็มีแล้บางรายไฟจุดไฟเท่าไรก็ไม่ติดอย่างนี้อาทะอาจจะเคยได้ยินที่เป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบ,บริษัทก็เพราะว่าอาณิสงส์ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอืน่นใดมาเป็นของตนโดยไม่ชอบทำ และรายการในสองท่านเห็นว่าลมพัดบางที่บ้านของเราเนี่ยอ่อนแอกว่าบ้านบางบ้านอ่อนแอกว่าบ้านที่จะล้มเพราะลมมีเยอะแยะไปแต่ไอ้บ้านที่คิดว่าจะพังมันไม่ยอมพังไม่ไปพังบ้านยิ่มีความแข็งแรงกว่าแล้วบางบางอากาศที่น้ํามา บางทีทําลายทรัพย์สินของคนอื่นเสียหายของบาง,บางคนบางคนปลอดภัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเจ้าเสียหายบางเล็กๆน้อยๆเป็นของที่ไร้ค่ามีค่าเล็กน้อยก็แลกันของไร้ค่าไม่มีแม้แต่ผ้าคีดิ้วมันก็มีราคาเรื่องของค่าเล็กน้อยคือไม่สะเทือนใจนะักบางบ้านมีการป้องกันแน่นหนาก็ถูกล้นถูกแย่งถูกจิงจุดเง่นราวถูกจี แต่บางคนคนที่มีทรัพย์สินมากมากแต่บ้านช่องก็ไม่เคยดีมีการป้องกันน้อยแต่ปลอดภัยใจจ์ที่เป็นอย่างนี้ละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนว่าใสายกำลังเขาจนตนตั้งอยู่นนหน้าของความดีคือมีสันโดษไม่ยินดีในทรัพย์สินเขาเช้าบ,บ้านที่ให้ที่เราจะได้มาโดยไม่ชอบธทำ คือไม่คิดจะคดจะโกงจะยื้อจะแย่งจะลักจะขโมยของเขาและพระอาศัยที่มีกําลังเมตตาคือความรักกรุณาคือความสงสารประจัญใจเป็นธรรมะที่ทําจิตใจให้เยือกเยน็นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจึงนี้เป็นอย่างนั้นมริสองอย่างนี้นี่ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน จงพากันรักษาความดีตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดเป็นการปฏิบัติตามคําแนะนําขององค์สมเด็จพระบรมโุฮขค์คือสัมมาทพุทธเจ้าตั้งแต,แต่ต้อต้นนั้นมาเลยให้ค,คิดว่าชีวิตนี้จะต้องตายยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกรรม ไม่พูดรุสษาวาดไม่พูดคำยาไม่พูดวาจาช่อเสียเพิ่อไม่พูดวาจาเพื่อเจือเหลวไหลไม่ดื่มสุราไดไม่ไรไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นของตนโดยไม่ชอบทำถ้ากำลังใจทรงอย่างนี้ความดีของไทนแม้แต่ขนาดนี้ยังไม่จบยังไม่หมดก็ตามที่ว่าการจะเกิดในบายทังสูบบูมทังสีไม่มีแล้ว ่ากว่าท่านมีชีวิตอย,ยู่ก็จะมีความสุขขึ้นมากถ้าตายลงไปเมรโองค์สมเด็จพระผูทธมีพระพ่าเจ้ากล่าวว่าท่านจะเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะแค่มนุษย์กับเทวดาหรือป่อมถ้ามาเป็นมนุษย์แดนใดที่มีความลำบากยากแค้นท่านจะไม่เกิดที่นั่นแดนใดที่มีความดมสมบูรณ์มีความร่ำรวยท่านจะเกิดที่นั่น รูปร่างหน้าตาท่านจะเป็นคนสวยข้อนี้เว้นไว,ว้ก่อนเเวลามันจะหมดเมื่อเวลาจะหมดตอนที่สิบแปดนี้ก็ต้องขอลาบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตทุกท่านที่รับฟังขอทุกท่านจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชยัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนาสุขาพระละปฏิพานหาทุกท่นานประสงค์สิ่งใดก็ขอได้ฉงนั้นสงความปรารถนาจะทุกป,ประการสวัสดี